มาสุงค่ะสวัสดีค่ะเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ หลังจากที่เรากลับพม่านะคะ ก็มาซื้อหมูนะคะที่ตลาดในตัวเมืองเชียงตุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในตัวเมืองเชียงตุงนะคะ เราก็จะมาซื้อหมูซื้อผักอะไรไปทำกับข้าวนะคะ ก็วันนี้ก็ขับมอไซค์มาคนเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะแล้วค่ะ สามารถใช้มอไซค์อะไรเข้ามาข้างในได้นะคะ ถ้าเช้าๆก็จะมีคนเยอะอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายปลาแห้งนะคะ มันจะเป็นโซนขายผัก โซนขายของแห้งอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากซื้อของเสร็จก็จะเดินไปที่มอไซค์นะคะ เพราะว่าหน้าตลาดมีที่ผักมอไซค์นะคะ ฝากมอไซค์เราซื้อของเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วค่ะ หลังจากที่ซื้อของเสร็จนะคะ ก็แวะมารับน้องสาวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ตรงกับเวลาที่น้องสาวเลิกเรียนแล้วนะคะ ไปรับน้องสาวมาเสร็จก็มาแวะบ้านอุ้ยนะคะ เป็นบ้านของคุณแม่ของคุณพ่อนั่นเองนะคะ อุ้ยก็จะทำผัดมะหมี่เล้งเรานะคะ แล้วก็จะมียำวุ้นเส้นแตงกวาด้วยนะคะ อันนี้ก็น้องสาวนะคะ เลิกเรียนมากินข้าวบ้านอุ้ยค่ะ และกลับมาที่บ้านนะคะ ก็อันซื้อหมูไปซื้อหมูซื้อผักเมื่อกี้ก็มาทำหม่าล่ากินนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ที่บ้านหนูนั่นเองค่ะ เรียกน้าหลานมากินด้วยนะคะ ก็จะมาช่วยกันทำนะคะ วันนี้คนที่มาก็จะมีน้าหนูแล้วก็หลานแฝดนะคะ แล้วก็มีน้องสาวหนูแล้วก็ลูกข้างบ้านนะคะ แล้วก็มีพ่อกับแม่นะคะ ก็แค่นี้เองค่ะ กินกันแบบครอบครัวนะคะ วันนี้ก็
นี่ค่ะผักบุ้ง แล้วก็กระหล่ำปีกับ ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็เส้นคือแบบหนึ่งซองได้หนึ่งกระมังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแช่มาอันนี้คือแค่ชุดเดียวนะคะ ดูผ่ามือหนู กับเส้นนะคะโคตรเยอะเลยค่ะ ได้เยอะมาก ตอนนี้ก็ใส่พริกมาล่าไปทั้งสองซองนะคะ น้ำซุปก็ น่ากินแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ทำมาเพื่อเด็กนะคะ ผู้ใหญ่กินได้เด็กกินได้นะคะ จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ถ้าใครที่ชอบเผ็ดนะคะ ระหว่างตอนที่ต้มก็คือเอาพริกแห้งนะคะ ใส่ลงไปเลยสองสามอันให้เผ็ดๆนะคะ นี่หมูของเรา อันนี้ก็จะประมาณหนึ่งโลครึ่งนะคะ ฝั่งพม่าเขาขายแบบเป็นจ้อยนะคะหนึ่งจ้อยก็จะมีโลครึ่ง หนึ่งจ้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นฝั่งไทยเขาจะขายเป็นกิโลนะคะ วันนี้ก็หมูก็ประมาณกิโลเอ่อจ้อยหนึ่งก็คือโลครึ่งก็ประมาณสามสองหมื่นแปดนะคะสองหมื่นแปด
นี่นะคะหมูนะคะก็เอาซื้อมาหั่นเองนะคะกำลังต้มหม่าล่าอยู่นะคะน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็เส้นนะคะ แล้วก็มีผักค่ะแค่นี้นะคะ ก็กินอิ่มอร่อยได้ทั้งครอบครัวแล้วนะคะ หม้อซุปหม่าล่าเราคือใหญ่มากๆเลยนะคะเท่าเท่ากับกะละมังอันหนึ่งเลยนะคะ ก็แบบว่าน่ากินมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากินด้วยกันเยอะนะคะ จะได้ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ใส่แบบเยอะๆกินเลย เราก็จะต้มเป็นหม้อเอานะคะ ไม่ไม่ได้ทำแบบจิ้มจุ่มนะคะ ก็จะตักต้มเสร็จสุกก็จะตักใส่จานแบ่งให้กันกินแบบนี้เลยค่ะ กินไปด้วยอร่อยไปด้วยกันค่ะ และเช้าอีกหนึ่งวันนะคะ หนูก็จะกลับแม่สายแล้วนะคะ รอบนี้ก็จะมีน้ากับเหล็กแฝดสองคนเดินทางมาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวแม่สายนั่นเองค่ะ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ว่าจะพาน้าสาวไปเที่ยวที่ไหนนะคะ และรอบนี้ที่หนูกลับเชียงตุง เพราะว่าหนูไปธุระนั่นเองนะคะ ไปยื่นเอกสารพาสปอร์ต เพื่อที่จะขอใบคนโสดไปจดทะเบียนสมรสที่ไทยนั่นเองนะคะ มาเชียงตุงรอบนี้ก็ไม่ค่อยได้โพสต์แล้วก็ลงคลิปนะคะ เพราะว่าเน็ตหรือว่าสัญญาณไม่ค่อยมีนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงคลิปนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถึงไทยเรียบร้อยแล้ว ก็มาตัดคลิปลงคลิปย้อนหลังให้นะคะ ไม่งอนกันนะคะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ถึงจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะ แต่ก็จะพยายามลงให้ตลอดนะคะ โมแต่เมาส์มอยนะคะ ก็หนูได้ขึ้นท่ารถสามราวนะคะ ก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ก็เดินทางมาไกลแล้วนะคะนานๆนานๆก็คือหลับกันไปหมดเลยนะคะสำหรับการกลับเชียงตุงรอบนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ก็มีคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าท่าขี้เหล็กแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลัง